สบายดีสบายดีโอ้ยมีแต่ตะพานง่ายจุมื้อนอกรอบนี้นะ
โอ้ จากแลยันใหญ่ชื่อจัก จะลายใหญ่ วาดใหญ่จะจับแจ้แล้วจะลายเลย
ในพานนะในพานจับแจ้วอันนี้
ก็ไข่กว่าบ่มีแนวกินได้ตรงนี้
พันทุน
เฮ็ดคนนี้นะ เฮ็ดคน
พอได้ย้ำนะ
หากินมัน
มีแต่มือเหี้ยมเหี้ยมทั้งนั้นบาทนี้ ปลาซิวก็ตายเป็นแถว
แล้วในพานปลาซิวก็มาเด้
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีชื่อท่านที่ตามนะครับส้มวันนี้กายามเช้าทุกคน วันนี้ว่าสีผ้าเดินทางเข้าป่ามันนี่นะเข้าป่ามันนี่ก็หลายคนนะ หัวหน้าภาษีแล้วก็มีหัวหน้าดอนเนี่ยแล้วก็มี ฟังเขาพอเพิ่นมาแต่ไกลได้ทุกคนเลยมาเจ้ากับประมาณ4 คน 5 คนนี่แหละเจ้าก็ได้ วันนี้นะมีเขาอันผ่านซินแล้วก็ผ่านม่อนแน่ฝ่ายนำวันนี้ทุกคนเลย มาก็ มาหัวหน้าดอนเพิ่นครบนะ ครบเมื่อคืนนี้ท้องสอด
ท้องสอด เจ็บแห้ง
เจ็บแห้งนอนลุกไม่ได้เลย ในท้องนี่กระปุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะได้ไปเฮิร์นหัวหน้าดอนก่อน เพราะว่า จะได้ไปเช้าเนี่ยทุกคนเลยเครื่องก็เต็มแล้วล่ะ โอ้แล้วละบ่แต่เครื่องนี่ <laughs> สวัสดี เป็นไงนอนเมื่อคืนนี่ พันดีฮะ
มันนอนดีว่ะ บ่ฮ้อน
มันอันนั้นเนาะมันเมยแล้วนอนงานแล้วเนาะ
ทั้งมันบ่ฮ้อนบาดนี้
เอ็ดเปิดทางกินข้าวอีกบ่ กินข้าวเช้าไปเนาะ
มาดูวิธีการทำ
ไอ้กินเพื่อตามชิว ตัวเป็ดโอ้ยได้อาหารดีแล้ววันนี้ ก็ เอามาเชอะนี่ ซื้อบ่
ก็ไปเก็บเสานี่ดิ
จะไปเก็บผู้เช้านี่ เอาบ่มีแม่นบ่ผู้เช้าเฮอบ่
คอยยะที่ไหน
โอ้ย ปัดละเฮิดเพิ่นอยู่วัดป่า เดี๋ยวมา โคกิน โอ้เผาอันปิ้งตีนแล้วก็ปิ้งโฮทาบี
เลือดแร่เดี๋ยวนี้
หาก็ได้เดียวแล้ว
ว่าไอ้ตามอาชีพน้ำเผาอยู่นี่เชอะได้กินน้ำอยู่บ่
บ่ได้เยอะกินได้
ปิ้งเป็ด
เป็ด
ปิ้งหัวตาหาง
ตาทำ
สบายดี <laughs> ฝากติดตามนี่เด้อ สุกอยากให้ได้ส่งนี่
สบายดีสบายดีโอ้ยมีแต่ตะพานง่ายจุมื้อนอกรอบนี้นะ
โอ้ จากแลยันใหญ่ชื่อจัก จะลายใหญ่ วาดใหญ่จะจับแจ้แล้วจะลายเลย
ในพานนะในพานจับแจ้วอันนี้
<laughs>
ยันพอใบนมย่าน
มานำ
สบายดีสบายดี
มาปันข้าวมา
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
มาแม่มาแม่
มาแต่เฮิร์นแล้วเอาเลยแหละ
กินข้าวบาดนี้
มาซีนเด้
โอ้หนึ่งเฮ็ด
มา
สบายดีสบายดี
ตอนนี้ก็ว่าเดี๋ยวก็พระเจ้าทุกคนเลย ขี่รถจักรเพราะว่าขี่รถไถกันมาหลายคนโคตรน่าจะเต็มรถนะรถจักรรถไถนะ ถือว่าผ่านมอดก็ผ่านสิ่งที่รถจักรไปก่อนแล้วทุกคนเลย ก็จะได้แล่นน้ำหลังนะ เลิกอ่ะคนแรก ขอเดี๋ยวอยู่บ้านก็ต้องคนแรกทุกคนเลย ทีมงานโอ้ยหลายไปหมด ทีมแน่ ใช่บันบึงแน่
ของสอนน้ำเจ้าเด้อ
มาแล้ว
น้ำเต็มแล้ว
เต็มละ ว่าตัวหาผู้น้อยนะกว่าไอ้ชอดค่ะผู้ใหญ่โลด
เออผู้น้อยสามีมาเอาว่าสามีมา
บ่ไม่เอาได้
เอาว่าสาวนะ
บ่ไม่เอาได้ผู้ชาย
ป้าผู้ใด
บ่เฮิร์ตเฮิร์ตตาดอน
เมจะพี่เห็น
เฮอหน้าดอนมัน
โอ้ยข่อยมาเมดผู้สาวนะ
<laughs> โอ้ยแพ้หน้าดอนเนาะจ้ะ มาฮอดบ้านกระต้องนะกลับคืนไปส่งมาเพชรเพิ่น เพราะว่าตีรถไถเพิ่นสอดนะ เพราะว่ามาขมั่งแล้วทุกคนเลยก็เลยซอยเดไป เมื่อส่งเพิ่นแล้วกลับมารอบสองพอดีท่านหัวหน้าดอนเพิ่นอยู่บ้านกระต้องฮั่นพอดีมาพร้อมเดียวหัวหน้าดอนเพิ่นแล่นน้ำหลังได้บัดนี้ พอแล่นก่อน ตอนนี้ก็ มาอะไรทุกคน หากฮอดกลางเครื่องทางนะ ก็ยังมีไกลไปเลยแต่นี่ไปหา ดาวพระจันทร์ใหญ่ ตอนนี้ก็ ว่าจะพาไปนอนอยู่อันแกงกับเต้าไปเลยทุกคนเลย แต่ก็ว่าจะไปนอนอยู่ตาขะแดงแต่ว่ามันน้ำมันมีสลายอยู่พุ่นนะ น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว ตัวมานกคอสะลายแต่ทางนี่ เสียงนกฮ้องไอ้แซวเลย จะใกล้จากนกข้อได้สะน้ำทางนี่แปลนหมด ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดบอลที่พักกันนะ จาก ข่าวสิพาอยู่ดอนเลอร์ทุกคนเลย หัวหน้าดอนกับหัวหน้าประซิวเพิ่นมาน้ำหลังขี่รถมา ทีมงานขี่รถจักรมาฮอดก่อน อยู่ทางไหน อยู่นี่บ่หรืออยู่พ้น อยู่นี่ปฐมอยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่ปฐมบ่ อยู่นี่บ่อยู่นี่หรืออยู่ภูแกงภู
แกง
แต่มันจะแดดอยู่
แกงไปอยู่แดด
อยู่นี่ห่ม
อยู่นี่แหละ
นี่ห่ม
ไปเบิ่งบ่
ลงไปนอนอยู่ห่วยให้เย็นคัก
จ้าอยู่นี่แหละ
ตอนนี้หัวหน้าปลาซิวมาฮอดแล้ว ตัวเต็มรถเลย หามาโลดลงโหยเลย ลงผู้ใด ชิเลอร์ได้กินนะอันนี้ป่ะ ชาวไปแล้วอันนี้นะ
สบายดีสาวฟิล์ม ฟิล์มสาวไข่
บ่เคยเห็นอยู่แต่มีจักชื่อจะเนาะ
อันนี้เด็กแจ็คหรือเปล่าดีนะ
ชาวไปเลยดิชาว
คนงามอันนี้นะ
โลกนี้จางไผ่อีก
น้ำหนาวนี่ไม่ได้เปลืองน้ำ
เฮ็ดแน่นะพาไปที่เอ้ย
โลอยู่
เห็นบ่เขาเบาชลา
ตั้งบาทนี่ บ่ว่าก็ทำตัวมีประโยชน์แน่
จังหวะ
งวยบ่ ได้อยู่หรอวะ
งอยกับงอยขนาดนั้น
ใช่ไปหาคนเช่าก่อน
เราเอาไปต้มมี่โลด
กินลักอายกิน
ก็ไข่กว่าบ่มีแนวกินได้ต้มมี่
ปันทุน
ลงตนลง
เฮ็ดคนนี้นะ เฮ็ดคน
พอได้ย้ำนะ
ซุ่มนี่เขาเห็นยังก่อน
เท่านั้นแกสตะสามไว้เนาะ
ตัวลงก่อนนะเปิดมาแล้ว
ปกติเกะเลยเกะหลายๆเขาทออ้าบะเดียวโลด
อ้าวประเดี๋ยวหนังอยู่
นั่งหายใจถึงเวลาเลยนี่
บ่น่าหักอ่ะ
หายชวดๆเลย
เอ้าอันนี้
พี่สาวผู้ไทยกับนิ่มสาวลาเทิง
นี่มันก็สาวผู้ไทย
คือเนาะ
เราเล่าสูงนะ
สาวเล่าใจเขาฝากหัวใจ
ห้อมผู้แรกป่านี่เชอะ
บ่เอาไป
ยายไปพุ่นแน่เนาะ
แถวนี้แน่
เฮ็ดช่องบ่อนสามบ่อน
มาแล้วกินห้องทองก่อนแล้วจังไปหาหลับแรงสบาย
มีผักกระเดาพร้อม อีตาไปชื่อมักเนาะผักกระเดานี่
เอาไปพุ่น
คือเชียวไทย
มาได้มาได้
กินได้ไหมทางนาทางภู
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวง่าย
มานะพันกองไปเลยได้ทางถวยทางนาได้
สี่คนน่ะเนาะแต่เฮา
ครอบครัวใหญ่
ทีมงานหากินมาน
มีแต่มือเหี้ยมเหี้ยมทั้งนั้นบาทนี้ ปลาซิวก็ตายเป็นแถว
แล้วในพานปลาซิวก็มาเด้ ในพานปลาซิวในพานหมู ยังบ่พายพานตับปะเตะมือแรง
แล้วชนมาวาดลงแล้วน้ำจะแรก
มีบ่มองไปที่
บูมีมันจะมา
ในพานปักตะเปะมือแรงมืออื่นได้กินอยู่แล้ว
นะใส่มองอยู่นี่เด้ มอง
มีมองไปชื่อลงไปเชื่อทีนี่ซื้อรถแรง
ใส่มองมือเจ้าเขาก็ได้กิน
บ่แล้วมองนี่ก็ไปใส่อยู่เลย มองออกมา
ในพานปลาซิวจับมะเขือมาด้วยจังหมาก
เอาไปใส่รถมองเอามาให้นะสองต้นนั่นนะ
โอ้หมากแห้งก็
มามือแรก
เพื่อเสริมพันไปซี่บ่
ปลาเผายาวเกียนเลย
สุดลำห้วย
เกี่ยวบะบั้มนี่เลย
บ้าบ่2 4 6 8 10
กินข้าวอิ่มมากินแตงโมต่อบัดนี้นะ
เด้ข่อยก็ได้ตอนใหญ่คือกันข่อยก็ได้
เออ
มันได้แต่เจ้าได้
เจ้าจะได้เป็นง่ายเปล่า
เบิ่งแต่คนนะกว่าคนใหญ่เนาะ
หัวหน้าดอนปิงครึ่งกระปากนี่ล่ะโอ้กินเปรี้ยว
เอาหน่อยนึง
เขาบอกเป็นใหญ่โพดตอนนั้นนะ เหมือนแล้วเอ๊ะเขาอยากไปบ่ได้นะใหญ่
ง่าย กินเมื่อเขาเอาตัวบางเลย
ไปหาเพิ่น
ตัวนี้แหละบางเลย
ป้าป้ามัน
ยันผู้ผ่าน้อยใจนะ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย เราที่ได้พาเดินไปหา ในพาดกองพาไปจังเลย หาอะไรเม่นบ่
ลายเม่นแล้ว
จะได้ไปนำในพาดกองเพิ่นพูดแหละจากเพิ่นสิพาไปทางเลยทุกคนเลย ก็น่าจะไกลอยู่ เข้ามาฮอดดงแล้วทุกคนเลย ว่าไปนำ นี่ พาโคตรนี่นะ ไปหาไรเม่นนำในพาดกองเพิ่น ว่าเอามา หอยหมูเฮาได้นี่ได้ เออ หมูเฮากินได้ อ๋อต้มไห่กกนี่นะดกขนาดทุกคนนี่ฮะ คืนนี้ ผมว่าเราหมูกินเมื่อคืนกินให้ อ๋อต้มต้มมันเนาะ แม่ต้มแล้วไปโอ้ไปพอดลูดๆไปโลดหมู แม่นมาในพาดกล้องมีมานบ่คือเงียบชะมอยก็ดอก เออเห็นแหจะคักเลยนี่บุ้งตอนนี้แหละหมูมันเคยอยู่นะ มันเป็นบุ้งเย็นได้ตอนนี้ แห้ง เลาะมันนี้ในพาดกองเรา หมาพอเม่น
ขณะนี้พรานก้องยังไม่ตอบกลับ ถามไหม
ขาย
กดค้าง
คืนไม่หง
คือหงนั่นแหละ
กดค้าง
แล้วเราการกันบุบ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 อยู่
ได้ยินเหรอ
ยินนั่นแหละ แดงเป้งเลย
พรานกองมีตอบกลับไหม
พอแล้วบ่พอแล้วบ่
ยังกำลังไหลเม้นบ่
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคน แต่ว่าทางเขาประมอนกับประสินเพื่อกันแยกย้ายได้ไปได้บัดนี้ ยังแต่ในพานกองเพิ่นอยู่ในป่าพุ่นแหละ หาทางออกยังไม่ได้อยู่เพิ่นว่านะ เดี๋ยวสิได้ไป เชือกกกมาให้พุ่นแหละเพราะว่าเพิ่นนึงเพิกอยู่กกให้ฮั่น ทะละมา ถือว่าค่ำๆพุ่นแหละทุกคนได้ยังเมื่อ ไปเผากกมาให้คือเดี๋ยวค่อยก็ ไปหาเลาะยิงไก่ก่อนมันนี่ทุกคนเลย ก็จะได้เลาะไปทางกกมาให้พุ่นแหละ ดอกไม้งามขนาดเลยทุกคนเลย ดอกอันพักนมย่านเนี่ย พักนมย่านนะเป็นดอกมันแดงงามคักเลย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคน เดี๋ยวจะได้พาเดเลาะเมื่อก็ เลาะมาออกมาแต่ก็ให้กับพอดีพบ บ่ทำเพิ่นมาแต่หาเลาะคือเดียว ลมแห้งโพด สุดยอด สุดยอดหมาหนู ไปเลิกนะ ไปเลิกนะ เฮ็ดเพิ่นนึ่งข้าวแล้วบ่ย่าง
นึ่งข้าวชิเลอร์
เป็นแม่โคนึ่งข้าวของชุบ
นี่โหด
มีโหด
โอ้ตัดกระตุกโลดนึ่งเจอกระตุกมัน
โหดยังมีหม้อ
ยังไม่ได้กินย้อน
โก้ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ได้กินอาบแล้วหรือเปล่าน้ำนะ
เรียบร้อย
โอ้อาบตะเวนเลยเนาะ
ไป
มืดเลย มวยเข้ากับวิมี่ไปแม่หัวหน้าดอนเจ้าเป็นโทษและบาทดี
ป่านะ
คอยจิต้มข้าวเปียกกิน
มีกะเปะป่ะ
เขาเปะเข้านี่แหละ
ต้มบ่ไปข้าวกิน
โยซื้อกะเปะมาได้ ในผ่านกับพาริมามาละยังสองคน
มันสุกมากเลยยังกระแสบนอกมาได้หิวเข่านะ
ตัดไม้มาลาม
เซ็ต
โอ้ยเป็นยาบเลยเนาะจวกมือเป็นจะบ้า
โอ้ยบ่ฮ้อน
มีเทนใหญ่อีเนาะมาไตเฮิมหุง พักไป
มาไล่หมูเป็นแดนฮ้อน
กะเปะ
มันสู้ไว้
เขากระทันละนึ่ง
มันสู้ได้
น้ำฝนน้ำเปียกสู้มันได้มันเล่น
นานมือ
ในพานข้าวเปียก
ในพานกะเปะไม่ได้พานกะเปะได้จ้าบ่
ยกลงขึ้นมาทีนี้ บ่ามือนึงมือชองได้ได้กว่าได้ ญาติได้หมูได้เม่น ก็ได้เล่นนะก็ดี
นาดอนหากมา โอ้ยอ่าน้อยก็ดอก บ่อยตามไปชิว
ง่อมมาพร้อม
แม่น
ป่าพี่เลยนี่นะ
ง่อมเอาพร้อม
โอ้ยนาดอนลักยา
ข้าวต้ม
ข้าวต้มแหละนะ
ตัวเมย์มันคือมันโอนกัน
มันมีตัวแม่ตัวเทิกบ่
ปลานิ่นนี่
เยอะมันคือโอน
เห็นบ่ปลานิ่นป่า
ตัวนั่นเอาทิ่มแล้วบ่
ปลาออสการ์
แล้วจะดอนไว้
ตามไปชิวอย่าให้โลดอย่าไม่ได้ป่านะ
ให้ตกรถเลยที่
น้ำกระแทกไม่ได้เกาะบ่หิตานะ
รถร้ายแข็งไปไหมนะ
เฮ้ยนาดอนเล่าครับรถบีอันนั้นไปเลยเป็นไปเลย
ไลสดละยิก พริก
สิเด้อ
ปากกาปักด้วย
มีน้ำป่ะปากกาเลย
มีนะ
เด้อปลาทันหางงิงเด้อ
คนเนี่ย
เออปลากดปลาดุกทันหางงิงก็มีได้
ปลาดุกคนนี้
ขนาด
ปลากด
นี่
ปลาโขนี่ดำอุทุมอยู่เนาะ
ซีเลอร์อันนั้นมัน
จับตกแต่
มีดนี่ก็กู
ขีดเอานะในขีดเจ็ดตัวนี้
มีเห็นโคกเดี๋ยวนี้นะ
เออโคกอายุห้ามนะอยู่อันกระเป๋าเขียว
เอาพาไว้คน
มาพี่ก็ขีดใจแล้วแหละ
มือเจ้าสิได้
เด้ออย่าถือมือเขายิบเปยยิบเปย
อันนี้กระดุกกระดัก
โอ้ยตามอาชีพเป็นโทงอยู่ได้
เฮาจะเจย
เอาจะเจย
เอาไปจะจืดตี
มันเขาโหดว่ะ
ใส่รู้เรื่องนี้
กระดอนเรามักเลย
กินเท่าเป็นโนกับพ่อ
เธอจะเป็นโน่ปะเจอพี่เชอร์ปะ
เจอตอนตำแจ่วอันนี้
โอ้ยหลายปะนะ จะเจอหลายปะ เจอหลายปะ
บ่ เสิร์ฟตามปลานั่นแหละปลาก็ว่ากระหลาย
ทางโมโหนกับบอลยังเสื้อปลานะ
ถ้าเฮามอฟุดก่อน
มันข้าวเลยค่ะมัน
สองคนนี่กินอย่างเดียวโอ้ย
โอ้สองคนนี่เนาะมากินโดยเฉพาะเลย
คนดูเด้
มันมีความ
กินก็กินมีเกรงใจได้กินก็ได้
คนหมานก็
เอาปลาลงก็เลยว่า
ล้างผักแล้วก็มาเลย เลยบีมักเพชร
ถ้ามันเดือดก่อนจะเอาปลาลง
ไปกินข้าวได้
ในครัวก็ลงมุมเลย
เออจะเขาเยอะเลย
เดี๋ยวแต่ข่าวแล้วห้างก็ยังเยอะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
จุงคอยสิบีปลาเลอร์ดอ
เดี๋ยว
กินอิ่ม
บ่วานก็อิ่มแล้วแม่นบ่วานน่ะ
ญาติเข้าแต่ก็เกือบมาโลดกินกา
ย่า
บ่
อันนี้ตอนนี้เม็ดกินซื้อแล้วบ่กินอันนี้นะ
สมในพันประซิวว่าอยู่ว่าย่างต่อเช้าเฮาสองคนท่านได้กินข้าวว่ะ
ยังแต่ว่าจองคนแต่กินข้าวนะฮะเยอะ
เขากินหมดแล้ว
อันนี้ดอกจาน
ปลาลง
ทายแบบนี้
ไปเลยเนาะ มีโลกบ่
ทางนี้ได้พงชนะเดียวได้
ดีตุ๊บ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 
เป็นชนะชนิมได้ปะ
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยมันพงอยู่
ยังดีดเซยได้หาตัดเป็นทอนแล้วกะ
บ่ได้สนิมจะเป็นจะได้หน้าด่างกับน้ำหอนถือมันจะได้เป็นงาม
บ่ได้งามดอกข้าวหักหุ่มไทย
สุดยอดกันแค้นว่ามันนี้
เออเสื้อผมเดียวผมตัวนี้กัน
เข้มได้ประแดกอะไร
พอแล้ว
แป๊บเดียว
ปงว่า
เพื่อขีด
ไปกินนี่บ่
เก็บเจอได้ ไม่ปิ้งนะคะ
ห้าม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 
ยับไปพอดีเออ
ดับไปดินะ
โซสละผู้เดียว เสาขีมห้ามผู้เดียวก็ได้
ขีมบ่
ฟิล์มเห็นเปียกเลย
เปลี่ยนชื่อ
ตักอยู่นี่อะไร
กินมาเฉยละตากกะ
จะนอนละมือ
ตักแล้วเฮาก็สิได้กินข้าว หลายคนก็ม่วนซื่นแน่นี่แหละเนาะ
เนาะส่งเติ้งแล้วพันดอนเนอะ
ฮะ
ขาส่งเติงเลยปั๊บเลยได้
น้ำฮอตเทาะชะโลด
ลวกแล้วเนาะ โหกินแล้วนี่ เนาะพันดอนเนาะ
ข้าวนี่ข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวเนาะ
พอดีเนาะ
บะม่อนนี่มากบ่เขากิน
กินข้าว
เยอะแล้ว
ต้มป่ามัน
ยังแต่ผู้บางคนแล้วท้องรุดนะ
หลายคนได้แบบนี้นะ โม้นมากอะ อะไรปิดเลยล่ะ
ยกมีดุง
เปิดมา
โอ้ยเบียดหุงเฮงลิงแล้ววะ เฮ้ยละลิง
น้ำโมหินหมกกะโล
วันพุธได้มื้อนี้พุธวันเดียว
โอ้มักแก้วเนาะไอ้ตาปลาชิวเนาะเรามักปลาเราหามาเฮอปลามอดบ่
หาเออม่อน บ่ไปบัดไปบ้านเพิ่น
ตัวใหญ่
เพิ่นหาใกล้กินนั่นเอง
ไปบ้านเพิ่นบ่ย่านเนาะเพิ่นไปกิน
โอ้ยเราย่านบ่ได้ทางสะทางไห้อยู่
บอกว่าเมื่อใดที่ไปบอกเราลวงหน้าได้ เราไปใกล้ไปเสื่องไปอยู่ป่ากู
คักขนาดแล้ว
ไปฮอดเราไปเอามาเลย
ไปเลี้ยงก้อน
นอนเชื่อจ้า
นี่แหละหุบไม้ตัวนี้
เออบอลเป็นแปดนี่เนาะ อ่ะกลางเต็นท์เราถือเต็นท์มาบ่ จนคอยนะกลางแล้วแล้วทุกคนเลย เต็นท์ค่อยนะ อันนี้เต็นท์คอยอันนั้นเต็นท์ตะทำเพิ่น อันนี้เต็นท์เขาพอ สองคนเขาจะนอนนะเต็นท์ใหญ่ ถือว่า ผู้อู้นอนอยู่หลุมก็มีแล้วก็กลางเต็นท์ก็มีหลายอยู่หลุมก็ได้